เด็กสาวผมทองในป่าวิเศษ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าเอเดีย ตั้งอยู่กลางหุบเขา ที่ร่มรื่นและเงียบสงบ แต่ทุกคนต่างกลัวป่าวิเศษ อาวาน่าที่อยู่ไม่ไกลนัก เพราะมีเรื่องเล่ากันว่าใครก็ตามที่หลงเข้าไป จะไม่มีวันได้กลับออกมาเหมือนเดิมอีกเลย ทว่าเด็กสาวคนหนึ่งกลับไม่กลัว เธอมีชื่อว่าเอเลนา เธอมีผมสีทองส่องประกายราวกับแสงอาทิตย์ตอนเช้า และดวงตาสีฟ้าที่สะท้อนแสงสีฟ้ามรกต ทุกคืนก่อนนอน เอเลนามักจะฝันถึงเสียงใครบางคนในป่า เสียงนั้นอ่อนโยนลึกลับและพูดเพียงคำว่าช่วยเราด้วย และแล้วในค่ำคืนที่ดาวตกพร่านพรายเต็มท้องฟ้า เอเลนาก็ตัดสินใจออกเดินทางเข้าไปในป่าวิเศษอาวาน่า เธอเดินตามทางที่มีหิ่งห้อยส่องแสงนำ ใบไม้กระซิบเสียงเหมือนกำลังพูดคุย และสายลมก็พัดกลิ่นหอมของดอกไม้แปลกๆมาตลอดทาง เธอเป็นใครกันน่ะ เอเลนาพูดกับตนเอง ทันใดนั้นเสียงตอบกลับก็ดังมาจากข้างหลัง เสียงนุ่ม เธอกำลังหาคนที่ร้องขอความช่วยเหลืออยู่ใช่ไหม เอลิน่าหันไปเห็นกระต่ายสีเงินพูดได้ มันสวมผ้าคลุมเล็กๆ มีตรารูปพระจันทร์ เอลิน่าพูด เธอพูดได้เหรอ กระต่ายพูดว่า ที่นี่น่ะคือป่าวิเศษ ทุกสิ่งมีชีวิตที่นี่ต่างพูดได้กันทั้งนั้น แต่มีสิ่งหนึ่งที่เงียบไปนาน หัวใจของป่า เอลิน่าขมวดคิ้ว หัวใจของป่า กระต่ายนั้นกล่าวต่อ ใช่แล้ว เด็กสาวผมทอง เจ้าคือคนเดียวที่ฟ้าส่งมา เพื่อปลุกให้มันตื่นขึ้นอีกครั้งไงล่ะ กระต่ายสีเงินพาเอเลนาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ เธอพบกับสิ่งมหัศจรรย์ แม่น้ำที่ไหลย้อนขึ้นฟ้า ดอกไม้ที่เปล่งเสียงร้องอย่างไพเราะ และต้นไม้ที่มีดวงตามองตามผู้ผ่านทางไปด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่น แต่แล้วเสียงกระซิบที่เอเลนาได้ยินในฝันกลับดังขึ้นอีกครั้ง ช่วยเราด้วย ก่อนที่เงาจะกลืนแสงไปทั้งหมด จู่ๆท้องฟ้าก็มืดครึ้ม เมฆสีดำก็ค่อยๆก่อตัว กระต่ายพูดเสียงสั่น มันมาแล้ว เงาแห่งการกลืนกิน เอเลนา เงาแห่งการกลืนกินคืออะไรหรอ กระต่ายตอบ สิ่งที่เกิดจากหัวใจของผู้คนที่หมดศรัทธา มันทำให้ทุกสิ่งในป่านั้นค่อยๆหายไป และต่อหน้าเธอ ดอกไม้สีรุ้งเริ่มจางลง ราวกับถูกลบออกจากโลกใบนี้ เอเลนาจึงตัดสินใจวิ่งไปข้างหน้า พร้อมกับตะโกนว่า ตราบใดที่ฉันยังจำเสียงร้องของเจ้าได้ ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้ ในที่สุด เธอก็มาถึงปราสาทกลางป่าที่ถูกเงากลืนกินไปครึ่งหนึ่งแล้ว ภายในนั้นมีรูปปั้นหินรูปร่างเหมือนหญิงสาวคนหนึ่ง มือถือดอกไม้เรืองแสง และแสงนั้นแทบจะดับสนิทแล้ว กระต่ายนั้นพูดเบาๆ นั่น นั่นแหละหัวใจของป่า เจ้าหญิงอาวา เอลิน่าเอื้อมมือแตะรูปปั้น ทันใดนั้น ภาพอดีตก็ผุดขึ้นในหัวของเธอ ครั้งหนึ่ง เจ้าหญิงอาวาเคยเป็นผู้พิทักษ์แห่งป่า แต่เพราะผู้คนในหมู่บ้านลืมการสวดภาวนาให้กับธรรมชาติ หัวใจของป่าจึงค่อยๆเย็นลง เธอถูกสาปให้กลายเป็นหิน จนกว่าจะมีมนุษย์ที่ยังเชื่อในความงามของโลกมาปลุกเธอ น้ำตาไหลอาบแก้มของเอลิน่า เธอพูดว่า ฉันจะเชื่อแทนทุกคนเอง ขอให้ป่ากลับมามีชีวิตอีกครั้ง เธอจับมือรูปปั้นไว้แน่น แสงสีทองจากผมของเธอก็ค่อยๆแผ่กระจาย เงาดำก็เริ่มค่อยๆสลาย เสียงนกร้องก็ดังขึ้นอีกครั้ง ท้องฟ้าเปิดออก หยดน้ำฝนกลายเป็นประกายสีรุ้ง ต้นไม้ผลิดอกออกผลพร้อมกันทั่วป่า เสียงหัวเราะของสัตว์น้อยใหญ่ดังขึ้นทั่วทุกทิศทาง เจ้าหญิงเอวา ขอบใจเจ้ามาก เด็กสาวผู้ที่มีแสงในใจ เจ้าได้ปลุกโลกใบนี้ให้หายเศร้าอีกครั้ง เอเรนาหันไปเห็นเจ้าหญิงในร่างวิญญาณโปร่งแสง เธอยิ้ม ข้าแค่ทำในสิ่งที่หัวใจบอกให้ข้าทำ ก่อนจะจากไป เจ้าหญิงยื่นดอกไม้สีทองให้เธอ นี่คือดอกไม้แห่งความทรงจำ มันจะเตือนใจเจ้าว่า ความงามไม่เคยหายไปจากโลก เพียงแค่บางครั้ง เราอาจจะมองไม่เห็นมัน เอเรนากลับมาที่หมู่บ้านในรุ่งเช้า ทุกคนตกตะลึงเมื่อเห็นเธอปลอดภัย และถือดอกไม้สีทองที่เปล่งแสงในมือ เธอเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับทุกๆคนฟัง ตั้งแต่วินาทีที่เข้าไปในป่า จนถึงการปลุกหัวใจของธรรมชาติ วันต่อมา ชาวบ้านเริ่มกลับมาดูแลต้นไม้ รดน้ำ ดับไฟป่า และร้องเพลงให้กับธรรมชาติฟังอีกครั้ง ป่าวิเศษแห่งอาวาน่าเปล่งประกายขึ้นอีกครา และเอเลนาก็ได้ฉายาว่าผู้ปลุกหัวใจของโลก แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ ความงามของโลกไม่เคยจางหายไป เพียงแค่บางครั้งหัวใจของเราหยุดมอง เมื่อเราเลือกจะเชื่อในสิ่งที่ดีงาม ความหวังจะกลับมาเสมอ เหมือนแสงทองของเอเลนาที่ปลุกโลกทั้งใบให้ยิ้มได้อีกครั้ง